สวัสดีครับผม วันนี้พามาดู วิธีการเปลี่ยน ลูกยางแจ็คปั๊มน้ำมันนะครับผม โดยช่างจิมครับ มาดูกันครับวันนี้จะรอดหรือจะร่วง โอเคครับ ช่างจิมถอดออกมาแล้ว มาดูนะครับผม ใช้เป็นเวลานานก็จะมีอาการ ลูกยางแจ็คน้ำมัน แตกน้ำมันรั่ว นี่ครับ เอามา นี่ครับเราจะเปลี่ยน
ไขควง
เราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเนี่ยนี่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 ตรงนี้พี่น้องตรงนี้ครับนี่นี่ตรงนี้ หาดูครับหาดู ช่างจิมโมดิฟายครับ
สามวันแล้วยังไม่
เปิดออกมาครับ
ไม่ได้ตัดเลย
จะรอดหรือจะร่วง
ยิ่งซ่อนยิ่งพัง
ยิ่งซ่อมยิ่งพัง
ต้องกินอะไรอะถ่ายเสียตังค์ไปเรื่อย
ซ่อมแล้วพังต้องช่างจิมครับผม จะได้ไหม นี่ครับถอดแค่สองชิ้นเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ แล้วก็แงนแล้วก็แงนท้องมันขึ้นครับ แงนท้องมันขึ้นแล้วก็ มาหมุนแค่ตรงนี้ หมุนแค่ตรงนี้พอ
ยันทอง
แล้วก็ถอดออกมานะครับ
ยันทองมันเกินบ่
ส่วนทางนี้ก็ เปลี่ยนโซ่จักรยานครับผม โดยช่างทัดนะครับผม
ใช่สคริปต์มัน
จำบ้านนนเลียงนะครับใครอยากใช้บริการก็แวะมาได้ครับ ช่างทัดนนเลียงครับ รับเปลี่ยนโซ่จักรยานนะครับ
เห็นหลักเห็นหลัก
อย่างอื่นไม่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแต่โซ่จักรยาน ดำๆออกนะครับ ช่าง จะได้เห็นชัดๆครับ ฝากองฝากอง
สวัสดียังล่ะครับ การประกอบครับ
อืม เอฟ ซี จะได้เห็นว่าเออถอดยังไงมันหน้าตาเป็นยังไง เออ
รูปผมว่าเบิ่ง
ไปติดหลอก
จะได้ นี่แหละครับ
ชัวร์ป่ะเนี่ยช่างชัวร์ป่ะ
ก่อน เป็น มาคือเยอะ
ที่ได้ว่าน้ำมันยังสิบ่กิน
จัง
ความลงใส่เหมือนเดิมครับ
ผมใส่
มันออกก่อนก็ได้ที่เอามันออกก่อนนะ ที่มันจะขวดก่อน
ก็หน่อยก่อน ถอดเป็นของนี่
ช่างทำอะไรครับเนี่ย ไปแงะไปแซะมาเลยเลย หาแงะหาแซะนะครับ ช่างของเรา รอดไหมเนี่ย ช่างจิมโนนเลียงนะครับช่างจิมโนนเลียง ทางออกไปบ้านน้อยกรุงเจริญครับ รถเสียรถพังเครื่องตัดยงตัดหญ้ามีปัญหา
ไปร้านอื่นนะครับ
อะไรเครื่องยนต์ต่างๆครับถ้ามีปัญหาอะไรก็วิ่งเลยไปเลยครับไม่ต้องแวะ
สองพัก
ต้องมาหา <laughs> ซ่อมไม่เป็น ซ่อมเป็นของตัวเองโม่ๆซั่วๆไปครับ คันนี้ยังซ่อมไม่ได้เลยครับ แน่นไหมมั่นใจไหมมั่นใจป่ะประกอบดียัง ช่างประกอบดียัง ประกอบดีไหมครับ
ดีครับ
ใช้ได้ไหมเนี่ย
รับประกันหนึ่งวัน
ประกันหนึ่งวันว้าสั่นพี่น้องผม
อ๋อมีเคยของจัดจิบนะจิบ
อะไรครับทำอะไรครับเนี่ยช่าง ร้านเดียวกันไหม
เอ้ยบ่มีเด้อนี่
ร้านเดียวไหมเนี่ย
ก็ใครห้อง
บ่มีหยังวะ
ไปห้องหน่อยมัน
ตัดโซ่
บอกแล้วมักจะจิบออก
แกะกีบ
เดี๋ยวเอาไปวัดมันก่อน เอาไปก็ตัดมัน ตัดตัด
คลิปเดียวได้ตั้งได้ตั้งได้ตั้งสองอย่างนะครับผม เปลี่ยนโซ่ด้วย เปลี่ยนลูกเปลี่ยนยางด้วย นี่อ่ะ กลับกลับคืนครับ ตัวนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย ช่างจิม คุณเอิญเป็นคุณเอิญถูกเปล่า
ที่ดึงสตาร์ท
อ่ะคุณช่วยจับอ่ะกดไว้เอา
ไม่เป็นไรครับมันจะเปลี่ยนครับ
คุณสอดคุณแง่เข้าไปเลยเอาแง่ แง่เข้าไป คุณแง่ได้ไหมเนี่ย
แหย่บ่ได้ครับบ่เคยแหย่
เอา แง่ให้มันถือหูนะครับ จะขันให้แน่นนะครับการเปลี่ยนยาง โดยช่างจิม บ้านโนนเลียง สิบสี่ท่านใดเสียจิตสนใจในเครื่องมีปัญหาปัญหาอะไรก็ ไม่ต้องส่งมานะครับซ่อมไม่เป็นช่างจิมบอก <laughs> มั่วเลยโอ้
โอ้
โอ้ยคือบ่น้อนี่สร้างเลย คือบ่ครับหรือคือบ่
คือแล้วเนาะสมมณีพี่หลายคัน
สมบัติเพศหลายขั้นแล้ว
แม่นครับพี่น้อง
โอ้ย ปีนมาจังไดบัด โอ้เขาปีนไปสายหลุดเลย
โอ้
โอ้ อืม มันจะเพลีบระบัดเนี่ย สงสัยจะเพจริงๆครับพี่น้อง เอาว่าสันสร้างว่า
ใช่น็อตตัว
ทางอุทานว่าเอาว่าสันว่า
ยังโอนี่
โอ้นี่ว่าสันโอ้ย เราจะพูดออกมาโอ้นี่ว่าสันว่า ว่าสันโอ้นี่ว่าสัน พี่น้องผม ทางเราตกใจน็อตนึกว่าน็อตหายโอ้นี่ว่าสันว่า ซ่อมไปซ่อมมาน็อตหายว่าสันว่า ไม่งั้นก็น็อตเหลือ <laughs> นี่ครับสภาพ แตกลายงา ยางมันเก่า เก่ามาก ซื้อมาตั้งแต่ซื้อมาประมาณ สิบกว่าปีแล้วนะมั้ง
เสียสมัยกรุงศรีลบ
ฮะ แต่เมื่อไหร่นะ ตั้งแต่
ซื้อตั้งแต่ขายสมัยบางระจันบ่ทันแตกเลย
ปัดโถโคตรโพ่ใช่ปะ ทางนี้เป็นไงครับทางนี้
หาขอตัดบ่
ช่างตัดโซ่ของเราเปลี่ยนโซ่ใหม่ของเรา
โอ้คือสิห่างกันของ
หางก็ตัดสิครับ
ขอน
เอามีดไหมเอามีดไหม เอามีดไหม
ขอนถึงพอดี
ช่างเอามีดไหมตัดโซ่
ผมตัดก็พอเลย
เอามีดตัดตัวสันวะโอ้ ขั้นเทพครับขั้นเทพ เอามีดตัดตัดโซ่
โอ้แบบมาก
นี่นะครับ วิถีบ้านๆเรามีอะไรทะสามารถทำอะไรก็ทำไป หาช่างแล้วก็เสียตังค์เพิ่มขึ้นมาอีก นี่ครับแชร์วิธีเล็กน้อย เกียรติเล็กน้อยบางคนอาจจะไม่รู้หรืออาจจะรู้แล้ว คนที่รู้แล้วก็แล้วไปครับคนที่ยังไม่รู้ก็อาจ จะเป็นประโยชน์แก่ท่านได้ เข้ามาชมคลิปนี้ เป็นไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเยอะตรงนี้นะครับ ใช้งานก็กดกด ไล่น้ำมันออก ไล่อากาศออกให้หมดไล่ไปด้วยกดไปด้วย น้ำมันเมื่อฟองอากาศไม่ค่อยมีแล้วก็ ไม่มีอันนี้คุณจุ่มยังไงเนี่ยคุณจุ่มลงไปลึกไหมเนี่ย สายดำหน่อย กดไปเรื่อยกดไปเรื่อย ใหม่ๆยนถูกโดนเปิด คุณขันแน่นหรือเปล่าเดี๋ยว อากาศเข้าหรือเปล่า มันมีแต่ฟอง
โอ้ยก็ยังว่า ฟ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟ้านี้มันเปื่อนโอ้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตายอันนี้ลุงบสนิท
เกือบพังครับมันจะรอดไหมเนี่ยช่าง ช่างจะรอดไหมเนี่ย มันจะรอดไหมช่างนะ แชะแชะ
อีกแล้วครับพี่น้อง
มาแล้ว ไม่ได้ครับไม่ได้